สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องเราอีกแล้วนะคะ คือเราก็จะมาเล่นแบบนี้ คือแมปเล่าเรื่องผีนั่นเอง เราปรับจอแล้วโอเค เราจะไม่เล่านะคะ เราจะพาเข้าไปดูอย่างเดียว <laughs> ก็เราเล่าไม่เป็น หลังเราจะพาน้องมาเล่นด้วยนะ หยง หยงไปมาเล่นแบบผี แต่อย่าเพิ่งเล่นนะ เดี๋ยวพี่หยกขอ เราจะเอาไป ไหน ทุกคนว่าไหนน่ากลัว เออนี่ไงน้องเรามาแล้ว นี่ไง เสียงบิดรถมาที่ไหนเนี่ย ยังต้องเดินตามเข้ามานะ เดี๋ยวพ่อจะพาไปเล่า เอ้ยพ่อจะพาไปเรื่องผี มันก็จะมีเสียงรถหน่อยนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ ผีเป็ดเราดูไปแล้ว ผีตานีก็ดูไปแล้ว ผีกระหัง กระหังยังไม่ได้ดูนี่นะ ก็คือ เข้ามาก็จะเห็นผู้ชายคนนึงเขาบอกว่าอะไรก็ไม่รู้ถ้าทุกคนอ่านออกก็อ่านไปเลยนะคะ <laughs> ก็เขามาอยู่ในป่า ป่าที่มืด มืดลงไปไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยวไฟให้ แล้วเขาก็บอกว่า นั่นอะไรอ่ะ เออ อันนี้เราอ่านไม่ออกแต่ เอ๊ะ อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกแต่แปลเป็นไทยได้นิดหน่อย What is that? โอเค อ่านออกแล้ว แล้วก็มีผีกระหังเดินมาเขาก็ร้องอ้า อ้า ใช่ไหมก็จะมีผีกระหัง และผีกระหังก็ได้บินมาต่อยหัวเขาทีหนึ่งโอ้เลือดสาด เออก่อนที่เขาจะตายเขาได้พูดไว้ว่าอ้า ตุยไปแล้ว เสียงบิดรถหาพ่อ โอ้ยอยากไม่มี ยังไม่พ่อไปดิแล้วมันก็ได้กินไส้เขากินอย่างอร่อยแล้ว แล้วปีกกระหังก็ได้หลุดออกมา แป๊บนึงนะคะ โอเค มาเราไปชั้นล่างบ้างนะคะ น้องตามมาเร็ว ชั้นล่างก็จะมียายสปีด แล้วก็ผีตาโบ <laughs> เราเล่าไปแล้วผีโพงก็เล่าไปแล้ว แต่เราไม่ได้ถ่ายคลิป อันนี้ผีเสือสมิง เออเสือสมิงอย่างเดียว ผีพราย ก็เอาไปแล้ว ผีนางรำก็น่าสนใจนะ แต่ว่าเล่าไปแล้ว ผีตาตายโหง ไม่แต่แล้วน่าเกลียด <laughs> อ่ะผีตายโหงเหอะ ใครส่งอะไรมาเนี่ย น้องพี่ใต้หงอยู่นี่ <laughs> ก็ได้มีนักโทษคนหนึ่งกำลังนอนหลับซี่ๆ <laughs> เขาแบบแล้วไม่น่ากลัวเลยแล้วเขาก็บอกว่า นั่นใครอ่ะ Who is that? รีบมาเร็ว แล้วก็ได้มีคำบอกว่า คุณฆ่าฉัน you อะไรนี่แหละ แล้วก็ได้มีหลายคนเลยที่บอก คุณฆ่าฉัน คุณฆ่าฉัน แล้วเขาก็ร้องเอ๊ะ แล้วเขาก็ได้บอกว่า ว่าแต่แล้วมีตัวอะไร แล้วมันก็ได้มืดไปเลยนะคะถ้าปิดไฟก็จะมืดอย่างนี้เลย แล้วก็มีหลายคนเลยบอกว่าคุณฆ่าฉันแม้แต่มันไม่มีชีวิตเราก็ยังกลัวเลย แล้วก็ได้จบไปเขาตุย ตุยเย่ ต่อไปเป็นผีนางรำนะคะ อือหือเสียงหวานขึ้นมาทันทีเลย ผีนางรำอยู่ชั้นหนึ่งเลยชั้นอะไรอะ เนี่ยนี่มันชั้นสองแล้วนะณที่โรงเรียนแห่งหนึ่งได้มีเด็กชายเขาบอกว่า โอ้ ฉันลืมการบ้านไปที่โรงเรียน I for อะไรเนี่ย I for me homework at school อะไรวะเนี่ย แล้วตอนนี้นี่มันใครก็ไม่รู้ ก็คือผีนางรำนั่นเอง อ้าวตกใจหมดเลย แล้วเขาบอกว่านั่นใครอ่ะ คือคำความหมายเดิมนะคะ ผีนางรำก็รำไปเรื่อยๆเขาก็จุดๆๆบอกว่าเฮ้ยตัวเหี้ยอะไรหันมาเนี่ย แล้วมันก็จุดก็เข้ามาเรื่อยๆเอ้ยหัวโล้นอ่ะหัวหายไปไหนเอ้ยผมหายไปไหนอ่ะ สงสัยกลัวจนผมร่วงนะคะเขาบอกว่า ผี และผีก็ได้โผล่มาผีนางรำบอกอ้า แล้วก็ฉี่ราดคาโรงเรียนเหยียบแม่งเลย ผีนางรำไม่ได้มาหรอกเขาเหยียบฉี่สกปรกอิ๊วโอเคสำหรับวันนี้ก็ได้ลาไปก่อนนะคะโอ้โหน่าจะเป็น ก็ขอทุกคนก่อนนะคะโอเค เดี๋ยวเราจะมาเล่าอีกในตอนหน้านะคะ บ๊ายบายยงบ๊ายบายหน่อยเร็ว บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะ โอเค พิวแบบไฟ